เชื่อได้นะคะต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่โอ้โหสนับสนุนนะคะแล้วก็ให้ความสนใจนะคะกับพวกเรามากๆเนาะเราถึงมีนะคะตัว KUMOLABCHEESE ขึ้นมานะคะเรามา cheese together ไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนขั้นตอนในการทานของเรานะคะจะเริ่มต้นตั้งแต่ละลายส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันนะคะ
เท้าโตได้เท้าโตเลย กว้างๆหน่อย โอเค ยิ้มหวานรูปหนึ่งหนึ่งสองสามมองพี่ไว้ ยิ้มโอเค
น้องนิว น้องนิว
ครับน้องนิวครับ น้องนิวขอแน่นอนหน่อยนะอีกรูปหนึ่งนิว หน้าเหมือนเมื่อกี้เลย โอเคแป๊บนึงนะ นิว นิวครับเอามาตรงกลางหน่อยครับ เอามาเลยโอเค ถ่ายรูปด้วยกัน โอเคครับนิวครับ นิวครับนิวทำมือให้หน่อยครับอีกข้างหนึ่งมาหนึ่งสองสามแป๊บหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามครับ อีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเค ถือไปแล้ว
ไม่ถือกระซังไง
ถือเค้กกระทังหน่อยขอเค้กหน่อย
จ้า
นิวจ้านิวอะไรกอดไว้กอดไว้เล่นๆไปเล่นๆไปโอเคสามโอเครูปหนึ่งนะ
ยายถ่ายได้ลูกคุณยายต้องคุณยายนะลูกหนึ่งสองขอบคุณครับผม
โอเคค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณโอดี้อีกทีหนึ่งนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ KUMOLABCHEESE อีกครั้งหนึ่งนะคะรู้สึกยังไงบ้างคะที่มีโอกาสได้เข้ามา ฉลองครบรอบ1 ปีอย่างเป็นทางการ
ครับก็โหดีใจมากเพราะว่าเวลาผ่านไปเร็วมากเลยอ่ะแป๊บเดียวครบ1 ปีแล้วนะครับก็จริงๆก็ยินดีกับ KUMOLAB ด้วยนะครับผมที่แบบอยู่กับพวกเรามานานนะครับผมก็เห็นเหมือนไม่ใช่มีแค่สาขาที่สาขาเดียวด้วยเขาไม่ได้เป็นสาขาแรกนะครับตอนนี้เป็นสาขามี4 สาขาแล้ว
4 แล้วค่ะในอนาคตมีแผนว่าจะไปถึง9เลย
โอ้โห โอ้โหดีด้วยดีใจด้วยมากจริงๆครับผม
มีรสไหนที่ชื่นชอบเป็นพิเศษคะส่วนตัวแบบมาทีไรต้องสั่งเฮียมาทีไรต้องชิมรสนี้เป็นพิเศษ
จริงๆนะที่ชอบเลยคือเจ้าตัวเล็กตัวนี้ชีสตัว original ตัวเล็กมันจะแบบทานง่ายอะครับหยิบขึ้นมาก็คือทานได้ง่ายเลยกับ soft serve ชอบมากมาด้วยกันต้องโดน
แสดง มาด้วยกันต้องโดนแล้วทาปุ๊บจะหน้าแบบนี้เลยไหมคะ
อะไรนะ
ทาปุ๊บจะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยไหม
<laughs> คือทุกคนที่มาทานเนี่ยก็คือแบบหน้าตาดีอยู่แล้ว
หน้าตาดี อ้าว
แล้วก็จะมีแบบมีเมนูที่แบบใช่ไหมไอติมกับตัวเล็กใช่ไหมชีสเยอะเออใช่ใช่
ไม่มอง
ยังเลยใส่หัวลูกนี้ครับยังไม่ได้หวัดดีทางนี้เดี๋ยวผมไปให้
ไม่ใช่มันดูไม่เห็น
ทางมาทางนี้หน่อยลูก ทางมาทางนี้หน่อย ครับผม อ๋อ มาเลยค่ะ ไปกับเจเจ โอ้ยเห็นเจเจทุกคนเลยลูกไม่เป็นไร หนูตัวเล็กนิดเดียว หนูตัวเล็กนิดเดียวลูก โอเคครับ
เอายังไม่ได้กด record ก็
นี่ไงนี่ไง mini double cheese
พี่เลี้ยงไม่มาเหรอ
โอ้ นี่เราจะโดนเจเจแล้ว
ชั่วโมง
กินได้เลยเหรอ แล้วสั่งเดี๋ยวป๊าป๊าเดี๋ยวผมจะแบบพ่อเลยอ่ะ พ่อ เดี๋ยวพ่อยังไงพึ่ง พ่อจะประทับตาลงบน
ไม่ใช่เรื่องนี้นะ
ชีสเค้กนะครับแล้วพอประทับตาเสร็จปุ๊บสั่งก็สั่นกระดิ่งฉลองครับ โอเคเก่งมาก อ๋อ เออนี่หันไปหาเจเจนู่นเจเจอยู่นู่นทางซ้ายมือลูกหันหมุนตัว หมุนตัวเออ ได้ครับ อาจจะหรือไม่ก็
โอเคค่ะ station ต่อไปนะคะจะเรียนเชิญคุณนิวน้องดักเนาะเป็นการ
สแตม ครับ
ปั๊มตาลงไปต้องบอกเลยว่าตาเนี่ยร้อนหม้อร้อนไหม้เหมือนกับแดดประเทศไทยเลยต้องระวังนิดนึงนะคะ
อ่า แต่เขาบอกเข้าสู่หน้าหนาวนะครับตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการใช่ไหมพรุ่งนี้วันที่ 23 อุ้ยเตรียมหนาวเลยเนี่ยใส่เสื้อซะแบบ
พรุ่งนี้ แต่ว่า เตรียมหนาวมาแล้วนะคะเตรียมหนาวมาแล้ว
เตรียมหนาวไหม เตรียมหนาวแล้วหนูอยู่ขั้วโลกเหนือหนูก็หนาวอยู่แล้วลูก มาสแตมป์สแตมป์กันดีกว่า
เดี๋ยวรอสักครู่นึงนะคะ ระหว่างนี้สามารถถ่ายรูปเตรียมตัวได้เรื่อยๆเลย
เพราะว่าจะเป็นรูปนี้ใช่ไหมวัดอรุณ
วัดอรุณค่ะใช่ค่ะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญหนึ่งแห่งของกรุงเทพมหานครเลย
อ๋อ
แล้วก็จะมีแบบว่าไปสถานที่ต่างๆแต่ละสาขาใหม่ๆเนี่ยก็จะมีสแตมป์ที่แตกต่าง
อ๋อก็เป็นแบบ original ของแต่ละที่
ใช่ ใช่
อ๋อ
ก็คือเสิร์ฟทั้งความอร่อยแล้วก็ความพรีเมียมแล้วก็นำเสนอความเป็นไทย
อื
นะคะ
ม
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะพร้อมไหมขอเสียงหน่อยเร็ว
โอ้โห
กรี๊ดเยอะแปลว่าสวยเยอะนะคะพร้อมไหมคะพร้อมไหม แสดงว่ามีแต่คนสวยจริงๆขออีกสักหนึ่งทีได้ไหมคะพร้อมไหมคะพร้อมไหม
เย้เออ
โอเค
สั่งพร้อมนะลูกนะ สั่นกระดิ่งไหนสั่นกระดิ่งซ้อมสั่นกระดิ่งสิ เออ หนูสั่นถูกวิธีไหมเนี่ย เออเออเก่ง เออนี่ไงดังแล้ว โอเคโอเคได้ละ บนพุงเหรอครับได้เลย อย่านะเดี๋ยวแพ้เสียงในหัว
เราพับได้เลยนะคะ
หนึ่งสองตรงกลางนะหนึ่งสองสาม
สองสาม
มองกล้องด้วยนะโอเค ยกขึ้นให้หน่อยยกขึ้นให้หน่อยจะได้ หนึ่งครับหนึ่งมองกล้องด้วย ยกแค่นิดเดียว โอเคหนึ่งสองสาม ย่อหน่อยย่อหน่อยย่อให้หน่อยย่อให้หน่อย
เอาตัวเสร็จแล้วก็ได้ครับ
เออยกขึ้นหน่อย
โอ้โหปั๊มดังมากนะคะสวยมากสวยมากนะคะ
ทำให้หมดเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อย
เอ อนี่
โอเคยกขึ้นเลยยกขึ้นยกขึ้นด้วย โชว์
ดูแล ชีส นี่เอ้ย อุ้ยจังดูดิ อุ้ย ใครเคยลองแล้วบ้างอันนี้ ฮะ เคยลองแล้วเหรอ กินเลยเดี๋ยวหก มุมไหนอะ เห็นมุมมีดไหม เอออาจจะใช้ช้อนดีกว่า
ขอคุยด้วยได้ไหม
จริงๆ
โอ้ยมาพอดีลองชิมก่อนไหมคะ
ได้เลยครับ
ยังไม่กินอีกลูกบังละ
อันนี้
ลูกบังมิดละ
หนูอยากกินไหม
ไม่เห็นพ่อแล้วลูก
ฉลองนะครับผม KUMOLAB นะครับตอนนี้ครบรอบ1ปีครับผมก็มาตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดเลยสาขาวันนี้เป็นสาขาแรกที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมก็เปิดวันนั้นก็ น่าจะวันนี้22 ตุลาครับผมปีที่แล้วนะครับก็มาครบรอบ1ปีตอนนี้มีทั้งหมด4สาขาแล้วมีสาขาที่ไหนบ้างนะเดี๋ยวค่อยไป search เอาเองแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวนี้มี AI เยอะเราถามได้
ใน
ในส่วนของรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ส่วนของรสชาติเนี่ยตอนนี้ก็คือมีผลิตภัณฑ์ที่แบบเขาแบบออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตัว original ก็ยังอยู่นะครับผมเป็นตัวชีสเค้กตัวนี้คือยังอยู่แล้วก็มีชีสเค้กตัวมาก็คือเป็นรสช็อกโกแลตแล้วก็ล่าสุดนี้เป็นตัวดูไบช็อกโกแลตพิตาชิโอนะครับผมก็ตัวนี้ก็หอมพิตาชิโอนะครับตามสไตล์แบบดูไบช็อกโกแลตเลยเพราะด้านบนเขาก็แบบเอาแบบ white choc มาโรยด้วยข้างบนนะ
รู้สึกไงกับรสชาตินุ่มๆนัวๆแต่ไม่หวานมาก
เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ชิมมาแล้ว
อ๋อ อร่อยอร่อยใช่ไม่หวานมาก ให้หนูขยับนี่เหรอ
เอาเดี๋ยวขยับไปไหนลูก
โอเค
โอเคค่ะ
คือตอนนี้มันเฉียงเราไม่รู้ไหนกลางไหน
ไม่
เอาไปเถอะดู อ่ะ
อ่ะยืนเถอะลูกยืนเถอะ
ในฐานะพรีเซนเตอร์การันตีความอร่อยต่อ
อ่ะ
ในฐานะพรีเซนเตอร์การัน
นัวๆหวานๆนะ
ยังไม่เป็นพีไม่เป็นพีเตอร์ยังไม่เป็นพียังไม่เป็นพี
ตีความอร่อย ยังไม่เป็นเหรอ การันตีความอร่อยหน่อย
แต่ว่านี่มี double cheese ก็อร่อยตัว double cheese คือแบบใส่ชีสแบบเพิ่มเข้าไปให้มันเข้มข้นแล้วแบบอยู่ในก้อนที่มันแบบเล็กลงแล้วมันแบบแน่นๆเนี่ยอันนี้ก็อร่อยแล้วก็มากินกับ soft serve เขาขายคู่กับ soft serve หรือจะซื้อแยกก็ได้แต่ว่าถ้ากินคู่กันเนี่ยอร่อยมาก
ชอบ
อันนี้ไม่
อะไรที่สุด
ได้แบบขายของอะไรอันนี้คือเล่าให้ฟังจริงๆ
เออ เออ
อันนี้อย่าหาว่าขายของเล่าให้ฟังมันอร่อยจริงๆอร่อยแบบโห
เออ
ลองยัง
ไม่แต่ถ้าเขาดีลมาเป็นพร้อมกับลูกเราอะพรี
เออพ
อะไรนะครับ
เซนเตอร์อะ
รีเซนเตอร์มีดิว
ถ้าอนาคตน่ะ
ดิวพรีเซนเตอร์คู่
อนาคตเหรอ
เออเพราะว่าเราเล่าละเอียดมากเลยนะ
เออ เราเหมาะสมมากการงานทำหน้าที่
เออ
ช็อก
ครบเหรอช็อก
ช็อกเลย ช็อกเลย น่าจะพอๆกัน
อ่า
ก็เลยกะว่าจะทำชีสเค้กรสเนื้อโพก้าซังอยู่ แต่สงสารลูกก็เลยแบบ
เออ
เดี๋ยวไปขอไปขุนแกให้ตัวใหญ่กว่านี้ก่อนใช่ไม่งั้นเดี๋ยวแบบเนื้อไม่พอ
อย่างเมื่อกี้เป็นไงบ้างเห็นมีปั๊มตาเป็นสัญลักษณ์ของ
รักของ
ใช่วัดอรุณนะครับผม ก็คือเขาให้ประทับตาคือน่าจะเป็น signature ของเขาที่ว่าแบบพอชีสเค้กใช่ไหมมันมาปุ๊บก็ข้างบนก็สามารถแบบทำรูปประทับตาอะไรได้อะไรอย่างนี้แล้วก็บอกว่าแต่ละสาขาที่เขาเปิดใหม่เขาก็จะแบบมีแบบตราที่แบบต่างกันไป
อ่า
ก็แบบเป็น
พี่นิวฝาก
ฝากหน่อยฝากหน่อย
signature ของแต่ละร้าน
ฝากหน่อยฝากหน่อยพี่นิว
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับทุกคนนะครับใครที่แบบมาเห็นผ่านมาเห็นนะครับผมคลิปนี้นะครับก็ฝากร้านนี้ด้วยนะครับ KUMOLAB นะครับผมตอนนี้เนี่ยมี4สาขาด้วยกันนะครับและที่นี่นะครับคือ Central World